ดีครับผมช่างต้อมเพชรบุรีครับผมโรงกลึงช่างต้อมวัดศิลป์เพชรบุรีครับ อันนี้นะครับที่ เอฟ ซี นะครับเพื่อนๆเห็นอยู่นะครับคือการแก้รูไดสตาร์ทนะครับ ในเมื่อเจาะมาไม่ตรงเจาะมาใหญ่เจาะมาหลวมเจาะมาเบี้ยวนะครับก็ต้องมีการแก้ครับผม อันนี้ก็คืองานแก้นะครับผมจะใช้เวลานานนะครับตัวนี้ครับสองวันแล้วครับ นี่ครับวันที่สามเริ่มงานให้ครับผมเพราะว่างานแข็งงานแก้นะครับเยอะมากครับผมเนี่ยครับ งานแก้ไดนะครับผมเยอะครับเพราะว่า ใส่แล้วสตาร์ทงัดไดพังกันไปหลายตัวแล้วนะครับก็ส่งมาแก้กันนะครับผม อันนี้นะครับผมผมก็จะทำให้เร็วที่สุดนะครับผม เพราะว่าเพื่อนๆรอขี่อยู่นะครับผมต่อไปนะครับมาวันเดียวเสร็จได้เลยนะครับ สำหรับงานแก้รูไดสตาร์ทตัวนี้นะครับ ก็เจาะขยายก่อนนะครับผมตัวนี้ นี่ครับ หาศูนย์ให้ก่อนครับ นี่ครับ อันนี้เป็นการแก้แบบถาวรใช้ยาวเลยนะครับผม นะครับ นี่ครับใช้ยาวๆเลยนะครับเราจะทำบ่าไว้นะครับนี่ครับ เพื่ออะไรครับเพื่อที่เราจะกลึงอลูมิเนียมใส่เข้าไปนะครับแล้วก็เจาะใหม่นะครับตัวนี้คือศูนย์ที่ผมหาจากแข้งเดิมๆเบิกศูนย์มานะครับผม ผมเอาแข้งเดิมใส่นะครับ หาศูนย์ได้แล้วผมก็เอาแข้งตัวนี้ใส่นะครับผม นี่ครับก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับผมนี่ครับ ขนาดนะครับจะไว้นะครับผมกลึงใส่นะครับผมเพื่อที่จะแก้รูไดนะครับผมนี่ขั้นแรกเราเจาะให้ใหญ่ก่อนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยว เอามิเนียมตีบ่าเข้าไปนะครับอัดเข้าไปแน่นๆเลยแล้วก็ล้วงนะครับผมทีเนี้ย ต่อไปเพื่อนๆมาทำนะครับไม่เกินยี่สิบนาทีเสร็จนะครับเพราะว่าผมได้ทำแบบตัวนี้ไว้แล้วนะครับผมนี่ครับแน่นปึ๊กเลยนะครับผม